ผมเจรจาครับไอเดี๋ยวจะพาไป อัน พอดีไปเจรจาครับ อันพยาบาลแล้ว
ว่า
เราบอกว่าอันมาคุยกับเจ้าอีกรอบนึงนะท่านว่า
เรื่อง
อันซาร่านะเสียบไปเอาเขาไฟแนนซ์ <laughs> ซาร่าเสียบไปเอาไฟแนนซ์ว่าไหนมันก็เหลืองอ้อยๆดิ หลวงพระ
ค่อยๆคัสสิตัดสินใจได้เนาะ
เอา พยาบาลแล้วก็มากันถามหลวงพระกัน
ตำแหน่งมันยังฮ้อนๆ
นี่แหละตำแหน่งไหมนี่แหละ
<laughs> มันก็ได้มาใหม่ๆ
สร้าง
มันฮ้อนๆอยู่
แบบเขาต้องสร้างบารมีสามารถเอาซาร่าเขาไฟแนนซ์ได้
นั่นแล้วเขาเจ้าสิไล่ขานี่
ญาติหยังพยาบาลอยู่นี่แม่โอ้ย ไม่ใช่ญาติหยังพยาบาลอยู่นี่
โอ้เมื่อย ลอยเอเล่ฮะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เกือบรับเหรอ
เกือบรับแต่กลับมาได้
เกือบบ่รับ
หมดโทษได้มาดอกเนาะ
บ่รู้เรื่อง
อันใช้อันค่าน้ำมันรถไป คุยกันเลยได้ป่ะเนี่ย
อันเพิ่นไปยังก่อนถามก่อน
อัน คอยมาว่า
ผมเลยนะเพราะว่า
คุยกัน นั่งคุยกันเจรจากันให้มันเรียบร้อยกันเท่ากัน เออ อันกาว่าแบบไป เล่ามาแล้วกันทีว่า ขอจับพรรษาอยู่น้ำได้ป่ะทีนี้
บวชรถเป็นหยัง
เงินเบิดไหม
บวชรถ
เงิน บวชเลยป่ะ
แม่น
ใส่ของดีใส่ของดี อุ้ย โอ้ยซองผ้าป่า
ต้องบุญต้องบุญต้องบุญ
ต้องบุญ
ต้องบุญบอก
เดี๋ยว
บอกบุญ
อันคอยนับถือพระเยซูก่อนหลวงพี่
ไม่ออกไป
เนี่ยเด็ก
เพิ่นสิซื้อไม้กางเขนเด้
ฮะซื้อไม้กางเขน
แม่นซื้อไม้กางเขน
โอ้ พอดีพอดีเมื่อกี้ย่างมาก อันพระดังซ้ำจังมาเพิ่นตายมาตัวเก่าหั่น
อืม
พระเจ้าอันก่อนก็เลยไปนับถือพระสังซ้ำจังได้
เออนั่นล่ะก็สิให้ร่วมนี่ล่ะจัดซื้อมาใหม่เพิ่นนั่นล่ะเพราะว่ามันตายเพราะว่า
โอ้ยเดี๋ยวความจะจกเงินมาให้พี่น้องเอ้ย
เอาก็บอกบุญนี่เด้
แสดงมุทิตาสักการะ
จกใส่จกใส่
อุโบสถ อุโบสถสัญจรพร้อมด้วยต้นเทียนและต้นกัน
เอาแอดชิดนะครับ เป็นเจ้าภาพแล้วนะครับ
แม่
จะใส่ก่อนเพื่อนแล้วนะครับ
อืม
นี่บ่ล่ะ โอ้แล้วเพิ่นลงอุโบสถ วันที่เท่าไหร่25 กรกฎาคม
ยังทันยังทัน
แรม 15 ค่ำเดือน 8
บอกบุญ FC ด้วย
อ่ะนะครับผมนะอันนี้เป็น สำนักงานเจ้าคณะตำบล ม่วง แสดงเรื่องแสดงมุทิตาสักการะลงอุโบสถสัญจรพร้อมด้วยทอด ต้นเทียนและต้นกันประจำปีพศ 2568 นะครับผมเจ้าคณะตำบลนะครับ อ้างถึงหนังสือ เนื่องด้วยคณะสงฆ์อำเภอบ้านม่วง โดยการนำของท่านพระครู วิมลคุณากร เจ้าคณะอำเภอบ้านม่วง ได้มอบหมายให้ท่านพระครูประดัด วีรานุวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอบ้านม่วง
ลอง
รองเจ้าคณะอำเภอบ้านม่วง ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานสงฆ์และได้อนุญาตให้วัดศรีดอกกาว บ้านม่วงตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครคือบทจังหวัดบ้านม่วงนะ <laughs> มันก็ม่วงมาตั้งว่าหลายแล้วนะตั้งแต่บ้านม่วงตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงพู้นเนาะ เป็นเจ้าภาพในการลงอุโบสถสังฆกรรมของคณะสงฆ์ ขอแผ่ต้นกันต้นเทียนพรรษาขออนุโมทนา ขอความอนุเคราะห์ลงทานตามกำลังศรัทธาดังนั้นจึงขออาราธนา ทุกรูปลงอุโบสถสังฆกรรม วันศุกร์ที่25กรกฎาคม2568แรม15ค่ำเดือน8 8 8 8 8อ๋อ อันเฮ็ดบุญนะครับผู้ใดอยากเฮ็ดบุญครับอันหลวงพี่
แต่ว่าบ่มีของทาง
นะครับ เจ้าคณะใหม่ๆก็ติดต่ออันพยาบาลได้นะครับ นี่พยาบาลเอาว่าเด้อ อันร่วมบุญร่วมท่านต้นถอกต้นเทียนไปถวายพระอุปลงอุโบสถ
ครับ FC เอชิดนะครับอยากร่วมบุญนะครับก็คือวันที่25นะครับนะติดต่อเอชิดมานะครับเอชิดจะโอนตังค์มาให้หลวงพี่
บ้างได วะ หาว่า
เอาเหรอ
อัน
ก็คือบอกบุญ FC เอชิดนะครับวันที่25นะครับ
ข่อยสิเฮ็ดบุญจัก100,000นี่
โอ้โห
ผู้ใดสิว่างได้
โอ
สาธุค้รับสาธุสาธุ
สิได้บายเงินแสนเนาะ
นี่ 50,000แล้วนี่
ก็คือลงอุโบสถสัจจรนะครับที่วัดศรีตุกาวอยู่ในตัวอำเภอบ้านม่วงเรา
หึ เงินต่างประเทศเหรอ
จักบาทแปลเป็นไทย
นี่นะครับ
แต่หนังเงินแสนข่อยไปใส่วะ
ดูครับดู ยังไปต่างประเทศมายังใช้ตังค์ไม่หมดนะครับแอดชิด
เศรษฐีเด้นี่เนาะ
30,000แล้วนี่ 30,000แล้ว30,000แล้วใส่ว่าเงินแสนข่อย
ครับ จะขอตังค์แอดชิดเป็นพันถุงซะหน่อยแล้ว
เหีย
เอ้าเงินแสนหายบ่
เหียซ้ำบัดนี้ตั้งเสียมาโซ่บัดเหียซ้ำ
ป๊าด ว่าสิเฮ็ดบุญจัก100,000
ยังไม่มีวาสนาได้ไปเที่ยวประเทศ
อ๋อ นี่ไงนี่ไง
ต่างประเทศแอดชิดเลยนะครับ
นี่ไง
จะขอแอดชิดไปเป็นขวัญถุงซะหน่อย
นี่
จักบาท
ข่อยมีอยู่200,000นี่ ข่อยมีอยู่200,000 ข่อยสิเฮ็ดบุญตั้มหลวงพี่200,000
200,000 200,000กีบเป็นเงินเท่าไหร่นะ
โอ้
250
200กว่าบาทตัวเด้อหัวหน้าเอ้ย
250
เอาเดี๋ยว
250
อืมความรู้ใหม่นะคะ
ข่อย อันนี้เดี๋ยวข่อยไปร่วมบุญกับพานุ
670ต่อ1 บาท
670ต่อ1บาท
ประมาณนี้
เนื้อแปลกัน
เหรอ
670กีบต่อ1 บาท
โอ้
ข่อยมีอยู่200,000
สาธุบุญกับแอดชิดนะครับที่ร่วมบุญมาตั้ง200,000นะครับสาธุ
200,000นี่มันสิตกอยู่ประมาณ250ถึง300บาท
ประมาณนี้เนาะ
เท่าไหร่พระ
เดี๋ยวแป๊บนึง จักเท่าใดก็200,000
200,000หารหก
200,000ข่อยมีแต่เงินนี่แหละเอาเงินในกระเป๋าตังค์ข่อยบ่มีอีหลีเด้ใส่อีหลีบ่ ใส่ซองเขาเจ้าเพิ่นสิบ่ว่าบ่
ที่บ่ตกใจดูนะ
เออ200,000แต่สิว่าเอาเงินใส่เหรียญเด้
ไม่ กลัว
200,000ก็
ท่านเข้าใจว่าเป็นเงินดอลลาร์แล้วเอาไปแลก
303 บาท
นั่น303 บาทพุ่นน่ะ
เออ กลัวท่าน
ผู้ใดสิไปแลกบัดนี้
แต่ว่า
กลัวท่านเข้าใจว่าเป็นเงินดอลลาร์แล้วใช่ไหมเก็บไว้เคี้ยวคนเดียวเก็บ
เขาบ่รับแลก
เก็บไว้เคี่ยวกันเดียว
ไว้เคี้ยวคนเก็บไว้เคี้ยวคนเดียวไม่ต้องแจกเพื่อนนะ
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ
อย่าแจกพระนะช่วงนี้ยังเป็นประเด็นอยู่
แต่อย่าเหน็บใส่มานำมันนั่นเด้
อันนี้ครับเอชโดทำบุญแล้วนะครับ
200,000 200,000
ครับ
แม่300เขาเจ้า
303 บาท
เขาเจ้าสิแลกบ่วะ
มันบ่มีหม้องรับแลกธนาคาร
ทีนี้แลกไหม
มันบ่มีหม้องรับแลกเลย
ใดเขาก็บ่รับแลก
แลกไปคันธงเดี๋ยว
ไม่แรงเลย
303 บาทพุ่นนี่นี่
ก็ไว้แล้ว
แล้วถ้าแลกตอนนี้เอาแค่200อ่ะ
คันดอลลาร์เบิ่งแหน่นั่นไวปานหยัง
นี่นะครับอาชีพรูปบุญมาแล้ว
เอา
อืม
เอาอันนี้มาเก็บไว้
โอ้โห
เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะโอนเข้าบัญชี
ใช่
ครับ
บ่สิเอาดอลลาร์ใส่
ของดอลลาร์ก็มีดอลลาร์ก็มี
ดอลลาร์ โอ
ไปจัก้มื้อไปเที่ยวลาว
ไปอาทิตย์หนึงเอา10 ดอลลาร์300คือกันแล้ว340หลายกว่าเก่าอยู่
ไปกับผู้ใด เออนี่เป็นตาเอาอยู่นี่
อันนี้เขาเจ้าสิเอาอยู่ดอก
อืม
10 ดอลลาร์นะครับ
10 ดอลลาร์10 ดอลลาร์
10 ดอลลาร์
แลกได้ซุหม้องตัวนี้
แลกได้ชั่วโมงเลย10 ดอลลาร์เขาจะไปแลกเอา
ร่วมบุญมาได้10 ดอลลาร์
ตอนแรกก็ว่าสิใส่200,000นั่นแหละเอาแค่10 ดอลลาร์ก็พอ
ทำบุญมาก็เป็นภาระพระอีกนะครับต้องได้ไปแลก สุดยอด
โอ้
สายบุญของแท้ครับ
อืม
หาเวียก
อนุโมทนา
ใส่เลยนะ
หาเวียกหางานให้ไว้เนาะ
ครับ
อนุโมทนาสาธุเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นนะครับผม10 ดอลลาร์อันนี้เงินพี่หมวย阿拉สกาเพิ่นให้มานะครับ10 ดอลลาร์ผมก็สิทำบุญตอนแรกผมก็ว่าสิใส่200,000แล้วมันสิ ยากไปหาหม่องแลกนะแต่ถ้าเป็นเงินดอลลาร์มันสิแลกได้ง่ายกว่านะ
เป็นภาระหลวงพี่หลวงพี่ต้องได้ไปแลกอีกนะครับ
เบิ ดปัญญาเลยล่ะ อีหลีเบิดปัญญาเลย
ถ้าขนาดข่อยเอาซื้อเป็นหยังข่อยค่อยได้พกก็ขึ้นมา แต่ประเทศเขายังบ่แลกกลับคืนยังว่า
นี่อยู่แถวอันนี้หม้องรับแลกเงินเขาบ่อยากแลกบ่อยากนั่น
ประเทศเขาเจ้าก็บ่แลกกลับคืนยังว่า
อยู่แถวชายแดน
ไม่เป็นไรถวายหลวงพี่ไป
ข่อยก็เลยว่ากาว่าอัน
ต้องหลวงพี่ไปกัน แต่ให้หลวงพี่เป็นภาระหลวงพี่
โอ้มาขอเงินค่าน้ำมันรถแหม สิไปจ่ายค่าเลขค่าหยังก็สิโอ้ยเจ้าก็ได้ฮือพระ
เอ้า
ผัดมาให้มันยากหยังเกาะ
คุยกับหลวงพี่แม่นั่นวัตถุประสงค์ที่จะมาสร้างพญานาคเนี่ยคุยแม่พอดีเลยหลวงพี่มาถึงนั่นเนี่ย
บอยวัตถุประสงค์หลักๆก็เลยก็สิมาเอาศาลาไปขอไฟแนนซ์พุ่นนี่
เออจังว่ากัน
อ่ะอันนี้ทำบุญน้ำเพิ่น10 ดอลลาร์ผมเอาจริงๆไม่มีตังค์ไม่มีตังค์สด ไม่มีตังค์สดแล้วก็ไม่มีตังค์ในบัญชีด้วย
<laughs>
อันมีตังค์
ไม่
อยู่ประมาณ80 บาทตอนเนี้ย
นึกว่านึกว่ามีในบัญชีโอนได้รับโอน
ก็เลยใส่เงินดอลลาร์ไป
เอาไปพา สาวเที่ยวเบิดล่ะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิด ลงเฮ
อืม
เราก็เว้าอันนั้น10 ดอลลาร์ไปแลกเอาเด้อ
อ่า
สา ธุ
ถึงสิยากก็บ่ว่าดอก
นะครับ เอา
ใส่แรงกว่าก็ได้อยู่
เบิดเท่านั้นแหละ
บอก
เบิ่งดูมันยังป่านแล้วพักไว้
เอามานี่เอามาเก็บไว้
ผู้ใดอยากร่วมบุญก็ติดต่อทาง
แอดชิดมาแล้วแอดชิดมาครับ
พี่ปานแล้วก็ติดต่อทางพี่นิตยาได้นะครับผมเนาะ
วันที่25นะครับ
ก็อยากร่วมบุญนะครับผม
ครับ
การที่ทำบุญอุโบสถนะครับพระรวมอุโบสถมันได้ทำบุญเยอะนะครับผม
ประมาณ
อ่ะก็
200 รูปถึงป่ะครับ
ยังไงเฮากัน
โอ้ยพิมพ์มาบอกเพิ่นละเพิ่นอ่านแล้วบ่
อืม
จากรูปทั้งหมด
213
อ๋อ
ครับ
213
213รูป
พระสงฆ์
213รูปครับผม
ค่ะ
ไม่ได้บอกหวยนะ
เดี๋ยวรอวันที่16นี่ล่ะ
อืม
ไม่ได้ใบหวยนะครับ213เนาะ
สอง
ถ้า
สองร้อย
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้น่ะ
ก็ถึก ฮะ
นี่มันหยัง
พฤหัสบดี
วันพฤหัสหลวงพี่วันพฤหัส
โอ้เนาะกายมาแล้ว
ท่านหอดวันศุกร์ท่านหอดวันศุกร์ เดี๋ยวไอ้ค่อยขามเล่าอีกแล้วบ่
ก็มื้ออื่นนี่เด้
เจ้าเสียไอ้ค่อยขามเล่าที่มืออื่นน่ะ
โอ้ย
เพิ่งกลับมาอีกแล้ว
ขามอยู่ประจำบ่แม่นบ่
เพิ่งกลับมาจากอะไรจะไปให้ไปอีกแล้ว
ขามอยู่ประจำอยู่
ก็ อนุโมทนานำเด้อ จะได้เป็นเจ้าอาวาสแล้ว
ครับ
ก็อยากสร้างหยังเฮ็ดหยัง
ยังบ่ฮอดดอกบารมียังบ่ถึงดอก
อยากสร้างหยังเฮ็ดหยังก็ติดต่อ พ่อใหญ่ปาน
<laughs>
บ่ต้องติดต่อข่อย
อันบ่ได้ว่าติดต่อเจ้าของเลยโยนงานให้ผู้อื่นอย่างเดียวเลย
บ่วะ โยนงานให้ผู้อื่นอย่างเดียวเลย
เออ ตะครบอยู่
ภาระของท่านคืองานของผม
แมนครับผม
แอชีก็เป็นสะพานบุญให้ด้วยนะ
แค่ผู้อื่นลำบากเราก็สบายใจ
ครับผมมันแต่อย่าลืมนะอันนี้ร่วมอุโบสถ
คะ
สัญจรครับ
สามัคคีนะครับเอาอุโบสถสัญจรนะครับผมก็นะ ในปีหนึ่งพรรษาในพรรษาหนึ่งเขาก็จะได้เฮ็ดมีวาสนาได้เฮ็ดกับพากันเฮ็ดด้วยครับผมติดต่อนะครับผมอันท่านลุงเสือปาตาก็ได้นะครับผมอยากมาร่วมทำบุญใส่ซ่องหยังน้ำเพิ่นเพื่อ
เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารพระเจ้า
เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระคุณเจ้า213รูปคุณน่ะเฮ็ดบุญเทพเด้อเฮ็ดกับพระ 200กว่ารูป
บ่มื้อนี้
อ๋อมื้ออื่นเด้ โอ้อัน
แต่วันที่ 25
เอาก็ศีลหน้าก็
สินหน้าก็สิคือเก่า
ยังบ่ฮู้
สินหน้าก็
แต่
แต่
บ่ฮู้คือ
ว่ามื้อนี้เพิ่นคารวะ
น่าจะเยอะกว่านี้ก็
เจ้าคณะอำเภอพร้อมเด้
อ๋อ 213รูป
ครับ
เบิดอำเภอแล้ว
แม่น
ก็น่าสิบ่เบิดดอก
เอา
แต่ว่าก็น่าสิ
ขอนเล่นบ่เอาแบบ
ก็สิมามากที่สุดนั่นล่ะ
แขนๆเล่นบ่
โอ้คันมาเบิดมันก็
ก็นั่นแหละครับผมสองก็
เป็นไปได้ยาก
ลงอุโบสถ200กว่ารูปก็ใครอยากร่วมบุญก็ติดต่อทางลุงเสือป้าสาหรือพี่นิตยาหรือ ใคร พ่อใหญ่วานิชผู้ใหญ่บ้านได้นะครับเด้อ แต่ FC อยู่ในช่องถ้าอยากนั่นก็เดี๋ยวผมสิประสานงานพี่นิดหรือพ่อใหญ่บ้านก็ได้
ได้
เป็นสะพานบุญให้เนาะ
ครับผม เป็นสะพานบุญ
ค่ะ
ครับ
ให้ครับ นะก็ร่วมติดต่อผมก็ได้ นั่นละให้มันแล้วซะ
สบายใจแล้ว
สบายใจให้พวกเจ้าสบายใจซะสัน ตอนแรกก็ว่าสิโยนงานให้เขาเจ้าเบิดนั่นละ
เขาเจ้าก็นิ่งมาเจ้าคือเก่า
โอ้ย
ให้
นะ
ให้พักผ่อนบ้างเถอะ
เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะอาชีพเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ
นี่ก็ซ้ำเจ้าก็สิซ้ำโตตั้งโตตีแหละ
เออ
ก็เจ้าน่ะยื่นมาให้ข่อยหั่นน่ะ
เอาให้อ่านเอาให้อ่านเบิ่ง
มันก็สิได้เฮ็ดซั่นตัว
ให้อ่านเบิ่งนี่ก็ประมาณนี้
วัฒนาครับวัฒนาได้มาเฮ็ดทำบุญเพิ่นลงอุโบสถกันน่ะก็บ่ได้ขึ้นหยังหลายตอนแรกก็มาเล่นกับเพิ่นข้อยก็มาคุยเจรจากับอันพ่อใหญ่บ้านเพิ่นตะโดนนั่นล่ะ
ขอสละเขาใส่แน่นแล้วแต่ก็บ่ได้นะ
ตั้งแต่เจ้าสันเพน ตอนนี้ก็3 ชั่วโมงแล้วข้อยมาอยู่นี่ท่าเจ้านี่ เพื่อคลิปนี้ ผลสุดท้าย3 ชั่วโมงกลายเป็นแบบว่าเฮาได้ทำบุญร่วมเพิ่น
สาธุ
สา
ก็เฮ็ดแหน่
สาธุสาธุ
เฮ็ดบุญแล้วก็จมเนาะ
เดี๋ยวหลังไมค์ <laughs> หลังไมค์นั่น อันค่าน้ำมันรถเมื่อได้ตรงนี้
มันก็สิยืนจ้องอยู่นะเพื่อน
200กว่ากิโลนึงเนาะ200กว่ากิโลนี่แหละ
100 กว่ากิโล
100กิโลบ่
145 กิโลเปิด GPS ไปหั่นน่ะ
เออ
คันมันทุกข์มันยากก็อย่ามาซะล่ะ เห็นบ่อนคลิปตลกเขาเฮ็ดนั่นลูกมายามมันมาบ้านยามปีใหม่ยามมันสงกรานต์
วิดีโอคอลบ้างก็เห็นกันอยู่
วิดีโอคอลหาแม่ก็ได้ดอก
เขาจนเบิดเหล้าแล้ว
อ่ะตั้งถามดูตั้งใจสิโดนปานใด
อันนี้ก็
ได้แบบมามีเวลาได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำตัว
คือจังเคยเว้าแต่แรกแล้วนะ ก็
โอเค
รับปากบ่ได้แล้วก็อันนี้บ่ได้ว่ามันสิไปได้โดน
เดี๋ยวค่อยสิ
มันก็อยู่ที่บุญ
แล้วแต่บุญบารมีเนาะ
เดี๋ยวสิ
อันนี้เฮาพร้อม
จั่งใดสิให้อัน
แล้วแต่บุญเราจะมี
ไอ้พ่อใหญ่ปานเลามา ไอ้ ถือขันห้ามานิมนต์ไว้ดอก อันนี้แล้วก่อน
หาแต่นิมนต์ยากดอก
อันนี้ก่อนหลวงพี่อันนี้ก่อนหลวงพี่
ก็อยู่ไปเรื่อยๆนี่ล่ะ <coughs> เอ้าเห็นบ่แต่เริ่มแรกก็แค่ว่าตั้งใจว่า15มื้อนึงเนาะ
อันเนาะ
มันก็ยังอยู่ได้จนมาป่านนี้
อนุโมทนานำอยู่อนุโมทนานำอยู่วาสนาบุญ
ครับ ภาคใต้
บุญผ้าเหลืองอนุโมทนานำอยู่
ก็คือจังเว้าหั้นล่ะบุญเพิ่นพาไปฮอดส่ำใดก็คือสิได้อยู่ส่ำนั้นล่ะ
อ๋อ ตอนนี้เลยป่ะครับ
บ่ได้ให้เดะอาจสิได้ตลอดชีวิตเดะ
จักแหล้ว
แล้วแต่บุญเนาะ แล้วแต่บุญ ได้หยังได้หยัง
เอา
ฮะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดมาเดี๋ยวว่างๆสิมาเฮ็ดทางจงกรมให้เด้อ
โอเคครับผมจะเข้าไปตอนนี้นะครับ โอเคครับโอเคครับ
จักแนมหาหม้องเฮ็ดมันเฮ็ดบ่มัน
ครับผมสวัสดีครับ
พูนเข้าป่าเข้าดงพู้นตั่ว
โอ้ก็สิ
ย่างไปหาพ้อจงอางไปพู้นน่ะนะ
ดึกๆดื่นๆไปเหยียบหัวงูเฮ็ดจั่งใดเว้ย
หาจงอางงูเห่า
เดี๋ยวขอตัวกันนะจะพาไปกันเทพื้น
โอ้หม้องนี้เขาตากผ้า
บ่เทพื้นเอาไปเอาพุนะเอาน้ำพุก็ได้
อืม
คือ
บ่ได้เทพื้นเดะ
ป้านหินป้านดินขึ้นเนาะ
เอาปั้นดินขึ้นแล้วก็เป็นทางย่างดินซื่อๆนี่แหม
เอาพื้นดิน
เอาเดี๋ยวจะเอาไปแถวนี้ก็ได้บ่
พู้นข้างกุฏิทางพู้นก็ได้พู้น
ก็อยากให้คักต้องเข้าไปในหมดแล้วมองไง
นี่มั้งเหมาะบ่
เฮ็ดไว้ให้เพิ่นห่าเพิ่นได้ปฏิบัติห่าเพิ่นได้อยู่ได้โดนตั่ว
อืม
มองนี่บ่เหมาะบ่มองนี่เหมาะ
เดี๋ยวจงพิจารณาอีกทีนึงว่าจะเอาให้อาจารย์ให้ครูบาไปแล้วมัน จะเดินทางใดนะ
เอา จริงๆคือแบบ <coughs> ช่วงวันพระวันศีลจั่งซี้นะ
แต่อาจารย์มองนิดนี่ก็ได้
แม่ออก เอาไว้นั้นนี่ก็ได้พวก ก็มันก็ต้องแยกเดะเอาง่ายๆคือถ้าเขาเจ้าผู้เขาเจ้ามาปฏิบัติธรรมมาจำพรรษาน่ะเจ้าเฮ็ดไอ้ทางจงกรมทางเดินจงกรมในป่านี่ไว้ให้
เป็นทางย่างวนเนาะ
ไอ้ ย่างวนให้แม่ชีแม่ขาวเพิ่นมาได้ย่างจงกรมแล้วแต่ของหลวงพี่ก็เฮ็ดไว้ต่างหากของพระก็ต่างหากของโยมก็ต่างหากแนะนำว่าถ้าแบบคือคนสิได้เข้าวัดเข้าวาแบบได้มาปฏิบัติจั่งซี้นะ ห่าหลวงพี่เพิ่นเรียนมาธรรมอกธรรมะมาเพิ่นวิธีการเดินจงกรมวิธีหายใจเพิ่นก็สิได้ สอนญาติโยมตั่วเพิ่นเข้ามาแหมเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสแล้วเดะเดี๋ยวนี้
เออ
เจ้าก็เว้าไปดิ ให้เพิ่นได้พาเฮ็ด บุญเฮ็ดกุศลภาวนาพาญาติโยมภาวนาซั่นตั่ว
อย่าฟ้าวสุขใจหลายเพิ่นได้ศึกษากัน
<laughs> เฮ็ดไว้มันบ่เสียหลาย
งวกไปถามลูกพี่ไปเลยนะ
เออมันเฮ็ดเออเฮ็ดไว้มันก็ได้ใช้
งวกไปถามลูกพี่
เฮ็ดไว้ถ้ามีมันก็สิได้ใช้
มันก็ได้ใช้อันนี้ไปเรื่อยๆ
เอาโอเคตามนั่นแหละ
ถ้าบ่มีก็บ่ได้ใช้เดะ
นี่นะตรงนี้ใต้เอาใต้ห้องไม้ไปดีก็คักอยู่นี่
ยามแรกก็ว่าละคิดอยู่เดะยามแรกก็ว่าละปัด มีขวดปัดเป็นนั่นเอา
ปัดเอา
จั่งใดมันก็จะบ่คักบ่อันนั้น
มันก็ต้องเป็นทางคันทาง แล้วก็
มันบ่คืออยู่ในป่าเนาะบ่คืออยู่ในป่า
ถ้ามีเชิงเทียนถ้ามีเชิงเทียนน่ะ ถ้ามีเชิงเทียนน่ะ ให้เขาเจ้าเพ่งกสิณไฟนำจั่งซี้นะ เวลาย่างสิได้เพ่งเทียนหัวเทียนท้าย แล้วย่างเดินจงกรม เขาเรียกว่าเพ่งกสิณ
โอเค รับทราบ เอา จะขอตัวก่อน
เออ โอเคครับผม
โอเค เมือตอนใดก่อน สินอนนี่คืนนึงเนาะ ตามนั้นแหละ
สำหรับคลิปนี้นะคะ นิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยว
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค โอเค ว่ากัน